วันนี้กุ้งเยอะเลย กุ้งตัวใหญ่ด้วย
ใหญ่มากเลยอะแต่เฟิร์นเอ้ย
กุ้งตัวใหญ่ ไอเบอร์นี้น่าจะลงประมาณ200กว่ามั้ง นะ ฮะ
300ตอนนี้
300เหรอ
ใช่ตอนนี้300ครับ
โอ้300นี่ก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้น้ำเขาร้อนดี กินก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องให้น้ำร้อนถึงจะอร่อย นี่ใช้ได้เลย แล้ววันนี้ก็กุ้งตัวใหญ่ ดูดิมาตั้ง2ตัว ก๋วยเตี๋ยวทะเล สุดยอดมากเลย ดูหมึก ตัวเบ้อเร่อเลยเห็นไหม ชิ้นเบ้อเร่อเลยนี่หมึก แว่นเบ้อเร่อเลยนะครับ อันนี้ก็กุ้ง จังหวะกำลังจะ ออกไปถ่ายทำคลิปฮะแวะทานก๋วยเตี๋ยวเก็บแรงก่อน นะต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ เพิ่มพลังก่อน ชาร์จพลังไว้ แล้วก็ ถึงจะมีกำลังออกไปถ่ายทำคลิปครับ ร้านนี้วันนี้มาไม่ทันปกติแล้วก็จะกินเย็นตาโฟเขา แต่ว่าวันนี้ขณะนี้มันเพิ่งจะเที่ยงกว่าๆเย็นตาโฟหมดเกลี้ยงเลย นะก็มีเหลือแต่ เย็นตาโฟหมดนะฮะก็เหลือแต่ก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็ก ซึ่งเราก็โอเคนะ จะเป็นอะไรเส้นอะไรก็ร้านเขาก็อร่อยอยู่ เครื่องเขาเยอะเห็นไหม เห็นไหม ลูกชิ้นทั้งกุ้ง ทั้ง อย่างที่ผมเคยลงรายการไปนะครับมีการพูดพาดพิงถึงร้านเนี่ย ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ อยากให้เพื่อนๆ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่ผ่านมาเนี่ย มาอุดหนุนเขา รสชาติร้านนี้เด็ดขาด น้ำร้อนนะครับ ก๋วยเตี๋ยวส่วนใหญ่แล้วที่ไม่อร่อย ก็ตรงที่ นอกจากรสชาติแล้วก็คือเรื่องของน้ำร้อนด้วย ถ้าน้ำไม่ร้อนก็ไม่อร่อย นี่เห็นไหมเดี๋ยว จะลองชิมดู อร่อยครับ ร้านเขาจะมีลูกค้าเยอะนะ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยแหละ ร้านเขาก็จะอยู่ตรง ร้านเขาจะอยู่ตรงนี้ฮะ เขตห้องเย็น นะฮะอยู่ในที่ทำการห้องเย็นเนี่ย ย่านนี้เขาเรียกห้องเย็นนะฮะกิจการห้องเย็น ก็เรียกว่าโทษนะครับที่ไอก็เรียกกิจการห้องเย็นของฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ กิจการห้องเย็นฐานทัพเรือสัตหีบก็มีโซนร้านอาหารเนี่ยเยอะเลยนะครับ ด้านหน้านู้นก็เป็น ร้านอาหารนะครับ แล้วก็เป็น ร้านอาหารต่างๆนะครับ ส่วนนี่ ย่านนี้ก็เป็นข้าวมันไก่ ก็มีเหมือนกัน2ร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวด้วย แต่สำหรับเจ้านี้เขาแน่นอนนะลูกค้าเขาเยอะ เดี๋ยวแอดมินขอทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ไปเที่ยวที่ไหนเราก็ไปดูกันนะครับ
จุดไหนอ่ะ จุดไหนนี้เปล่า เออเดี๋ยวดูเลย นี่ตัวไหนสองกล่อง พิเศษตัวไหนสองแล้วก็
อร่อยครับ วิดน้ำเกือบหมดเลย <laughs> รสชาติสุดยอดจริงครับโอ้โห